เทนโงเฮกะบันไซ เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ ใน map World War II เราจะมาแกล้งคนโดยการบันไซใส่คนอื่นนะครับ มาตรงจุดที่เป็นบังเกอร์เยอรมันนะฮะ แล้วเราก็รีบไปหาอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้เลยนะฮะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะฮะ ก็จะเป็นเนี่ยฮะ อาวุธเนี่ยนะฮะ เป็นอาวุธที่ญี่ปุ่นสร้างขึ้น ซึ่งแบบเหมาะกับการบันไซมากๆนะฮะ แล้วต่อไปนะฮะ ดาบคาตานะเนี่ยมันฟันไม่ได้ฮะ เพราะว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยไม่ได้ตั้งค่าให้มันฟันได้ เราต้องไปเอาดาบที่นั่นนะ เราต้องไปเอาดาบนะฮะ นั่นนะฮะ ผมกำลังเดินไปฮะนะฮะ ผมกำลังเดินไป ตอนนี้ก็ระวังคนอื่นด้วยแหละครับ เพราะว่าเขาเห็นเราใส่ชุดยูนิฟอร์มแบบนี้เขาจะไม่ไว้ใจเรานะฮะ เอาละฮะ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องบันไซใส่คนอื่นแล้วนะฮะ เอาละฮะ เทนงวยกะบันไซ บันไซใส่รถถังดีกว่าไหมบันไซใส่รถถังดีกว่า เทนงวยกะบันไซเทนงวยกะบันไซนี่ฮะ เป็นยังไงล่ะฮะ เป็นยังไงล่ะฮะสุกเป็นยังไงล่ะฮะ บันไซนะฮะ ทีนี้ผมก็จะไปเอาอุปกรณ์ต่อนะฮะ บันไซ <laughs> เจอคนละ เจอคนละ เอาละฮะ เจอคนแล้วนะฮะ เจอคนละ เอาละฮะ เทนงวยกะบันไซโอ้โห ญี่ปุ่นไม่เป็นอะไร ตาย เอาละฮะ ต่อไปนะฮะ เราก็จะต้องไปหาเหยื่ออีกคนนึง ซึ่งอ๋อเจอแล้วฮะ ผมเจอเหยื่อละ ผมเจอละ เอาละฮะ เทนงวยกะบันไซ เทนโงเฮกะบันไซ เอาฮะ ทีนี้เราก็ตายนะฮะ เราจะมาดูนะฮะว่าเขาจะทำอะไรกับเรา <laughs> บันไซกับรถถังเขา เอาละฮะทีนี้ก็ปกติเลย ผมรู้สึกว่ามันจะแหลกๆไปนิดหน่อย จะวางไว้ตรง HP ดีไหม ตรงแชทแล้วกัน นี่โอเคดีละ คาตาน่าเนี่ย เดี๋ยวยังไม่มีอุปกรณ์ สปาวัน เอาล่ะฮะ เหมือนมีคนทำเหมือนเดิมเลย โอ้ แบบนี้ เอาละฮะ โอ้ ไม่มันเลย โดนคนฆ่าตายซะเอง เดี๋ยวผมไปหาเซิร์ฟอื่นนะเซิร์ฟนี้เขาคงจะเล่นเขาคงจะรู้ว่าเรา บันไซหมดแล้วล่ะ โอเคฮะผมกำลังเล่นเซิร์ฟอื่นนะฮะ โอเคนะฮะเรามาบันไซคนต่อฮะสปาวันนะฮะ ทีนี้ก็จะไม่มีใครหยุดให้เราบันไซได้ มีคนประจำการอยู่ตรงนั้นตลอดเลยอะ ไม่มีเซิร์ฟที่ไม่มีคนประจำการอยู่ตรงนั้น สงสัยเราจะฆ่าคนนั้น เอาละฮะเดี๋ยวกดปุ่มเล่นก่อน เอาละฮะ เซนงูให้กะบันไซ อ้าว ตายซะเอง skill PVP ผมรู้สึกว่าผมกากมากเลยอะ ทีนี้ก็เป็นญี่ปุ่นเหมือนเดิม ญี่ปุ่น I am sorry เราต้อง เอาล่ะฮะ ก็เสร็จแล้ว ก็ไปบันไซคนต่อนะฮะ <laughs> เรารู้แล้วจะบันไซใส่ใครอีก เดี๋ยว ทำไม เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเน็ตก็ไม่ได้อะไรนี่ เออ ได้มาแล้ว เอาละฮะ เทนงูเฮกะ โอ้ย ปืนไฟแบบนี้ก็โกงกันเกิน ย้ายเซิร์ฟดีกว่า โอเค มาต่อกันเลยฮะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครดูมาแล้วถึงตอนนี้แล้วนี่ เอาละฮะ ไม่มีใคร เดี๋ยว นี่มันเซิร์ฟเดิม นี่มันเซิร์ฟเดิมนี่ เซิร์ฟเดิมนี่ เดี๋ยวผมพิมพ์แป๊บนะ Hi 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 โอเค เดี๋ยวเราไปบันไซคนดีกว่า รถถังอะ บันไซใส่รถถัง เดี๋ยวหาแป๊บ บันไซใส่รถถัง รถถังนี้มีคนอยู่ไหม รถถัง เอาละ เจอเป้าหมายละ เทนงูเฮกะบะไซ เทนงูเฮกะ เราจะไม่บันไซใส่ญี่ปุ่นนะฮะ เพราะว่าญี่ปุ่นเป็นพวกเดียวกันกับเรา รถถังก็เร็วนั่นน่ะ เอาจริงๆมันไม่ใช่รถถังซะด้วยซ้ำ <laughs> รถถังไม่เหลือซากครับผม <laughs> รถถังไม่เหลือซาก รถถังไม่เหลือซากครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ